ตั้งท่ารบ วันนี้ยังไงก็ต้องจัดการไอ้ตัวประหลาดนั่นให้ได้ เสียงร้องของมันกำลังใกล้เข้ามา มืดเกินไประบุตำแหน่งยากมาก โถ่ยอยู่ไหนกันแน่ ที่ข้างหลัง ฮะ คนนอกเหรอ ที่แท้ก็เป็นนายเองเหรอ ทำไมกัน ไม่รู้จักขอบคุณยังไงดี ขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้ทำตัวไม่สุภาพ นายช่วยชีวิตฉันไว้แล้ว แถมยังปกป้องความสงบของเผ่าพวกเราด้วย บุญคุณนี้จะไม่มีวันลืม เอลฟ์แห่งหมู่บ้านเล็ก ค่าความชอบบวก10ความสำเร็จครั้งแรก คนนอกผู้ได้รับความไว้วางใจจากเอลฟ์ ตั้งแต่นี้คุณสามารถเดินทางในเขตของเผ่าเอลฟ์ได้อย่างอิสระ และแล้วก็น้องสาวของฉันก็มีเรื่องจะบอกกับนาย คราวก่อนเรื่องที่ชวนฉันให้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วยน่ะ เอลฟ์นักล่า ค่าความสัมพันธ์บวก10ความสำเร็จครั้งแรกได้รับฉายาคนนอกผู้ได้เผ่าเอลฟ์เป็นพวกครั้งแรก ตอนนี้คุณสามารถใช้อุปกรณ์ของเผ่าเอลฟ์ได้ ถ้าเป็นคุณแล้วก็ ฉันก็โอเคความสำเร็จครั้งแรก คนนอกคนแรกที่แต่งงานกับหญิงเอลฟ์ พอแค่นี้ดีกว่า เราคิดอยู่นานว่าจะนำเสนอให้พวกคุณยังไงดี อาเลสไม่ใช่แค่เกมธรรมดา ตัวละครทุกตัวในอาเลสใช้ AI ระดับสูง มีบุคลิกคิดตัดสินและลงมือเอง อาเลสคืออีกหนึ่งโลก ที่เห็นเมื่อกี้นี้เป็นวิดีโอ gameplay จริงๆเหรอ สุดยอด ไม่น่าเชื่อดูเหมือนคนจริงสุดๆ ไม่คิดเลยว่าจะเป็น CG ถ้านั่นเป็นของจริงแล้วก็ มันไม่ใช่แค่เกมที่สมจริงเฉยๆ เราได้สร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาแล้ว ด้วยการนำซูเปอร์ AI มาใช้ ได้ให้กำเนิดสิ่งมีระดับเทพ เทพแห่งอาเลสจะประเมินผู้เล่นด้วยตัวเอง และยังมอบพลังสุดโหดตามผลงานความสำเร็จได้ด้วยพวกคุณจะได้รับบัญชาจากเทพอาเลสจนมีพลังพิเศษ อาจสร้างชื่อเสียงระดับตำนานกลายเป็นฮีโร่ก็ได้ หรือสร้างกองกำลังของตัวเองขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ก็ได้ กล่าวคือสิ่งที่ทำได้ในโลกจริงคุณทำได้หมด แม้สิ่งที่ทำไม่ได้ในโลกจริง ก็ทำให้เกิดขึ้นได้ในอาเรส ไม่รู้ว่ามันจะจริงหมดไหมก็เถอะ แต่ถ้าคุณภาพขนาดนั้นยังไงก็อยากเล่นน่ะ สุดยอดเลย อีเซจิน ซื้อยังไงบอกมา จะเริ่มเดี๋ยวนี้เลย ปี 2045 เกม Ares ที่พัฒนาโดยบริษัททูลุน เกมความจริงเสมือนที่เกิดจากมือของอัจฉริยะอีเซจิน ได้รับกระแสตอบรับถล่มทลาย ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมเกม แต่ยังกระทบวัฒนธรรมทั่วโลก ยอดผู้เล่นทะลุ 1,000 ล้านคนในพริบตา แล้ว1 ปีต่อมา ว้าว สมจริงยิ่งกว่าที่ได้ยินมาเจ๋งชะมัด สุดจัดเหมือนมาเที่ยวจริงๆเลย โซนมือใหม่อเลส หมู่บ้านที่ผู้เล่นเลเวล 1-10 พักอยู่ ที่ว่ารูปร่างกับความสามารถในโลกจริงถูกสะท้อนมาน่ะ ของจริงเหรอเนี่ย ถึงว่าทำไมปรับได้แค่รูปลักษณ์ภายนอก เฮ้เฮ้ดูนั่นสิ น่าจะเป็นไอ้นั่นแหละ อีเวนท์ที่มีมาตั้งแต่วันเปิดตัวอเลส โจมตีได้10 ครั้งเพื่อทำลายหุ่นไม้ อีเวนท์ที่ดูไม่เป็นไรนี่ มีคนลอง 1.2 พันล้านคนแล้วล้มเหลวหมดใช่ไหม ถ้าสำเร็จ แคปซูล VVIP สำหรับอเลส มูลค่า 50 ล้านวอน บวกทุก status 5 10 ครั้งก็น่าจะพอทำลายได้นะ ว่าแต่พักนี้แทบไม่มีผู้ท้าชิงแล้วนะ แม้แต่นักกีฬาทีมชาติยังพากันล้มเหลว พอแม้แต่เจ้าของเหรียญทองฮันอูยังพลาด ก็กลายเป็นว่าทำไม่ได้ อะไรเนาะ กระทั่งฮันอูยังทำไม่ได้ นี่มันตั้งให้ผ่านไม่ได้ชัดๆไม่ใช่หรอ ก็เลยมีคนพูดกันเยอะเพราะเจ้านั่นแหละ และทำไมไม่ลองท้าแต่ดันมายืนกันอยู่ข้างหน้าล่ะ นั่น เพราะวันนี้ความหวังสุดท้ายของมวลมนุษย์แบบสุดๆ ขอทางหน่อยได้ไหม ว้าว มาแล้ว ผู้ชายที่แข็งแกร่งสุดในหมู่ไพรเมตมาโดซอก นั่นคือหุ่นไม้อันที่ว่าแม้แต่ฮันอูนก็ยังทำไม่สำเร็จใช่ไหม โอ้ ตัวใหญ่ชะมัด เหมือนจะไม่ใช่ไพรเมตชนิดเดียวกันเลยนะ ได้ยินว่าหมอนั่นยังฆ่าหมีด้วยมือเปล่าได้เลย ทำไมหุ่นไม้มันดูเล็กขนาดนี้ บางทีเขาอาจทำสำเร็จก่อนครบ10 ครั้งก็ได้ งั้นเอาละ แคปซูล VVIP มูลค่า 50 ล้านวอน ขอรับไปเลยแล้วกัน โอ้ ถอยไปไกลมาก จะมีผู้ชนะสักทีจริงดิ คิดว่าไง ก็หวังให้สำเร็จสิ จะอะไรล่ะ ไม่รับสายร้องเรียนเพิ่มแล้วนะ ในเมื่อฮันอูยังพลาด ถ้าลุงคนนั้นยังเคลียร์ไม่ได้อีก คงวุ่นวายหนักแน่ จะโดนหาว่าสร้าง quest เป็นไปไม่ได้เพื่อเรียกกระแส ว่าเรสสนใจแค่ดึงผู้เล่นกับทำเงิน พาดหัวข่าวพรุ่งนี้คงเต็มแน่ สรุปถ้าไอ้นั่นล้มเหลวแล้วก็ เราคงต้องแทรกแซงระบบอเลสแบบผิดธรรมดา แต่ท่านประธานจะยอมเหรอ นั่นเป็นหน้าที่หัวหน้าทีมนะคะ หัวหน้าทีมตัวเล็กๆอย่างฉันจะทำอะไรได้ ไม่รู้ล่ะ ถ้าไม่ work ฉันลาออก นี่มันเหลือเชื่อ quest ล้มเหลว โปรดลองอีกครั้งในภายหลัง ฉันเนี่ยนะ ล้มเหลว อ่ะ แย่ละ หนีก่อนโดนโทรมาโวยกันเถอะ ถ้าซื้อข้าวเย็นให้ด้วยจะดีมากเลย ถ้าซื้อข้าวเย็นให้งั้นไม่ลาออกใช่ไหม เดี๋ยวดูเมนูก่อนค่อยคิดนะคะ ดูนั่นสิหัวหน้าทีม มีผู้ท้าคนใหม่กำลังขึ้นไป แล้วไง จากมุมด้านหลังแบบนั้นในสายตาคุณดูเป็นคนที่จะทำสำเร็จเหรอ ชุดพื้นฐานตอนสร้างตัวละครนี่นา ระบบที่แค่ล่ามอนเลเวล1สัก10ตัวก็เปลี่ยนได้แล้วแท้ๆ ส่วนอาวุธดูเหมือนจะเติมเอามา มีผู้เล่นจำนวนมากเคยเชื่อใจเติมเงินแล้วไปลองแต่ก็พากันล้มเหลว ขอโทษครับ ผมพูดเกินไป ไม่เป็นไร ฉันเองก็เคยมีช่วงที่คิดว่าเผื่อฟลุกอยู่เหมือนกัน งั้นไปกินข้าวเย็นก่อนแล้วค่อยกลับมาดู อะไรน่ะ ทำไมเสียงดังเอะอะขนาดนี้ ข้อความโลกขอแสดงความยินดี คุณคือผู้เล่นคนแรกที่ทำลายหุ่นไม้สำเร็จ ได้รับทุก status +5 ได้รับชื่อเสียง200บ้าเอ้ย นั่นมันอะไร ใครกันยังมีผู้มีฝีมือแบบนั้นเหลืออยู่อีกเหรอ ไม่ค่ะ มาโดซอกคือคนสุดท้ายแล้ว อย่างไรก็เถอะ มีโอกาสสูงว่าจะเป็นคนธรรมดา เดี๋ยว ดาบนั่นลองเช็ค rank ที แป๊บหนึ่งค่ะ อ้าว หัวหน้าทีมผลลัพธ์แปลกๆนะคะ ก็แน่อยู่แล้วไม่งั้นสถานการณ์มันจะเพี้ยนขนาดนี้เหรอ ก็จริงอยู่นะคะ ถึงขั้น rank epic เลยนี่นา แสงแห่งความรุ่งโรจน์ rank epic ความทนทาน 3,000/3,000 พลังโจมตี 143 ข้อจำกัดผู้สร้างไม่จำกัด เลเวล 40 ขึ้นไป เอ๊ะ เมื่อกี้บอกว่า epic เหรอ หมอนี่มันเป็นใครมาจากไหน